มีใครหลายคนหาวิธีเอาชนะตลาดหุ้น ผมก็เป็นคนหนึ่งที่พยายามหาวิธีนั้น หลังจากวนเวียนในตลาดมาหลายปี ก็ค้นพบแล้วครับว่าการเอาชนะแทบเป็นไปไม่ได้เลย ตลาดหุ้นไม่เคยแพ้เราเลยนะครับ มีแต่เรานั่นแหละที่จะแพ้ตัวเอง วันนี้เอาจิตวิทยาการเดย์เทรดมาฝากครับว่าคุมอารมณ์ยังไงไม่ให้พอร์ตพัง ให้เราสามารถยืนระยะอยู่ได้ และทำกำไรแบบยั่งยืน วันนี้ช่อง Peddy Trader เอามาฝากหลายข้อเลยครับ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม Open Chat ฟรีๆ รวมถึงเปิดพอร์ตดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peddy Trader ครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงประมาณสักกลางเดือน 10 นะครับ กลางเดือนตุลาเนี่ย ผมแทบไม่ได้ daytrade เลย อย่างสัปดาห์นี้ผมมีเทรดแค่วันอังคารวันเดียวนะครับ แค่1ตัว ซื้อแล้วก็ขายจบในวันนะครับ แค่ประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็จบไป ไม่ได้กำไรด้วย รู้สึกว่าจะออกไปที่เท่าทุนนะครับ แล้วก็วันนี้ทั้งวันเนี่ยผมไม่ได้เทรดเลย เพราะว่าผมเข้าไปดูตลาดเนี่ย เห็นว่าลักษณะหรือว่าโอกาสที่เราจะชนะ หรือว่าตัวจะเล่นเนี่ยมันแทบไม่มีเลย โมเมนตัมของตลาดเนี่ยมันค่อนข้างจะซบเซาลงไป ซึ่งการไม่เทรดของผมเนี่ย ผมก็ถือว่าเป็นการควบคุมอารมณ์อย่างหนึ่งของผมนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเปิดหน้าจอ เราต้องซื้อ เราต้องขาย ถ้าจังหวะมันยังไม่ใช่ ก็ยังไม่ซื้อแค่นั้นเอง เพราะว่าเงินอยู่ในมือเราอยู่ในพอร์ตเรา เราสามารถควบคุมแล้วก็บริหารจัดการได้ ซึ่งหลายคนนะครับ หรือว่าอย่างในอดีตเนี่ย ผมก็เคยเป็นตรงที่ว่าพอเวลาเราเปิดคอมเนี่ย เปิดโปรแกรมดูกราฟเข้าสตรีมมิ่งเมื่อไหร่เนี่ย เราอยากซื้อ เราอยากขาย เหตุผลปลายทางครับก็คือว่าเราเนี่ยอยากได้กำไร ซึ่งทุกคนเนี่ยอยากได้กำไรหมดเลย แต่อย่างที่บอกครับว่าบางครั้งเนี่ยตัวจะเล่นไม่มี เมื่อซื้อแล้วขาย ซื้อแล้วขาย ก็จะเสียค่าคอมมิชชั่นไปฟรีๆ ยิ่งถ้าเราไม่ได้ใช้โบรกที่ค่าคอมถูกๆเนี่ยมันยิ่งไปกันใหญ่เลยนะครับ ดังนั้นแล้วมันก็เหมือนว่าถ้าจังหวะมันไม่เอื้ออำนวยโอกาสมันไม่มี เราก็เหมือนซื้อปุ๊บก็รอขายแบบขาดทุนนั่นเอง ซึ่งระยะยาวแล้วเนี่ยครับพอร์ตเราเนี่ยมักจะติดลบไปเรื่อยๆเรื่อยๆหรือว่าอาจจะพังลงไป หรือแม้กระทั่งบางคนอาจจะไม่มีโอกาสกลับมาก็ได้นะครับ วันนี้ผมเลยมีไอเดียแล้วกันนะครับ เอามาแบ่งปันเอามาแชร์ต่อว่า เราจะคุมอารมณ์ยังไงไม่ให้พอร์ตพัง ข้อแรกครับ เราต้องมีการกำหนดกฎระเบียบในการเทรดของเราก่อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ daytrade หรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นๆ เทรดหุ้นปั่นหุ้นซิ่ง ถ้าไม่มีกฎระเบียบในการเทรด บอกเลยว่ารอดยากเหมือนกันนะครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งนะที่เคยไม่รอดมาในอดีตนะครับ เสียหายไปพอสมควรเหมือนกัน เพราะว่าอยากเทรดก็เทรดอยากซื้อก็ซื้ออะไรอย่างเงี้ยครับ กฎข้อแรกครับ ที่ผมแนะนำอยากจะให้ทุกคนทำก็คือ ซื้อขายเฉพาะหุ้นที่เป็นการบ้านเท่านั้น เช่นผมครับ ผมสมมุตินะ เป็นตัวอย่างกรณีศึกษาเนาะไม่ได้มีเจตนาในการชี้นำหุ้นแต่อย่างใด อาจจะมีการพูดชื่อหุ้นเยอะ แต่ว่าเอามาคุยเป็นแนวทางกันแล้วกันนะครับ อย่างเช่นผมมีหุ้นที่ทำการบ้านมา 4 ตัวครับ เรียงตามนี้เลย มี Delta มี XBio มี NCAP มี THG เวลาหน้างานเกิดขึ้นครับ สมมติมีหุ้นตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมา สมมติเป็นตัวนี้ มันไม่ใช่หุ้นการบ้านของผม แบบนี้ผมก็จะไม่ซื้อ แต่ถ้าสมมุติว่าหุ้นตัวนี้ดันโผล่มาใน ticker จังหวะซื้อเหมาะสม bid offer ดูแล้วเป็นไปได้ ผมสามารถซื้อได้ เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ผมทำการบ้านไว้ก่อน คำว่าทำการบ้านหลายๆคนอาจจะเพิ่งมาดูนะครับ อาจจะยังไม่เข้าใจ การทำการบ้านก็คือว่าหลังจบวันตลาดปิดเรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าหุ้นตัวไหนที่มีโอกาสจะวิ่งแรงในวันพรุ่งนี้ อาจจะคัดกรองจากประสบการณ์ของเราจาก top gainer จาก most active อะไรต่างๆก็แล้วแต่ เรามาศึกษามาดูกันว่าธุรกิจเนี่ยเขาทำอะไร ถูกแพงประมาณไหนกราฟเนี่ยมันอยู่ในจุดที่ไล่ราคาหรือเปล่ากำหนดจุด stop loss ตรงไหนดี ถ้าเราจะซื้อวันถัดไป ก็คือเป็นการเตรียมความพร้อม การทำการบ้านคือไอเดียประมาณนี้ เตรียมความพร้อม เตรียมหุ้นว่าวันถัดไปเราจะเล่นอะไร สมมุติว่าผมเตรียมตัวนี้มา หุ้นตัวนี้พอถึงหน้างานจริง โอกาสซื้อมา ผมก็ซื้อ พอเป็นหุ้นการบ้าน แต่ถ้าสมมุติว่ามีหุ้นตัวนี้โผล่มา อุ้ย ซื้อขายตั้ง 100 ล้านบาทแน่บวกไปเกือบ 5% แบบนี้เราซื้อเลยไหม ก็แนะนำว่าอาจจะยังก่อนนะ เพราะว่าเราไม่ได้ทำการบ้านมา เราไม่เคยรู้จักหุ้นตัวนี้มาก่อนเลย เราไม่ได้ทำความคุ้นเคยกับเขามาก่อน ไม่ได้ดูกราฟมาเลยว่าภาพรวม time frame day time frame ย่อย time frame week เป็นยังไง แบบนี้ก็ยังไม่ซื้อ อันนี้คือกฎข้อแรกนะครับ ซื้อเฉพาะการบ้าน ตัวไหนยังไม่ใช่การบ้าน อย่าเพิ่งซื้อ กฎข้อที่2ครับ จัดลำดับความสำคัญ การจัดลำดับความสำคัญแบ่งเป็น2แง่มุมครับ อันดับแรกครับ จัดลำดับความสำคัญว่าหุ้นที่เราทำการบ้านมาเนี่ย ถ้าสมมติเปิด ATO ตอนเช้ามา 5 นาทีแรกมีจังหวะซื้อ เราจะซื้อตัวไหนก่อน เราจะเล่นตัวไหนก่อน สมมติผมจะลำดับนะ เป็นเดลต้ากราฟเนี่ย มันเล่นต่อเนื่อง มันพักตัวก็ไม่เกิน 1 วัน น่าจะเล่นต่อ ผมอาจจะเอาไว้อันดับที่ 1 อันดับถัดไปครับ ผมอาจจะเลือกเป็น เป็นตัวนี้เพราะว่ามีเขียวเล็กๆ อันนี้เป็นเหตุผลประกอบการตัดสินใจเฉยๆนะครับ ยกตัวอย่างเนาะ อันดับ3อาจจะเลือกเป็นตัวนี้เพราะว่า เริ่มมีการงัดจากข้างล่าง อาจจะมีการเด้งแรงได้ แล้วก็อันสุดท้ายตรงนี้ดูเหมือนว่ามันเนี่ยกราฟจะยังไม่สวยหรือเปล่า มีแท่งเขียวแล้วก็เป็นแท่งแดงส่วนลงมาผมอาจจะเอ้ยยังไม่เอาการบ้านแล้วกัน ลบทิ้งไปก่อน อันนี้คือการจัดลำดับความสำคัญว่าหุ้นตัวไหนคือตัวแรกที่เราจะสนใจก็คือหุ้นตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ การจัดลำดับความสำคัญอีกแง่มุมหนึ่งครับ ก็คือ หุ้นถ้าเราจะซื้อตัวนี้ดูอะไรบ้าง อย่างเช่นโอเคกราฟเราดูมาแล้ว ต่อไปครับ เราจะดูที่ VA ถ้า VA เนี่ยจุดที่เราซื้อมีความได้เปรียบ เราอาจจะตัดสินใจได้เร็ว แล้วก็ถ้า Bid Offer ลองลงมา Bid Offer สวยด้วย เราก็ดูด้วย ticker พร้อมขยับเราก็ซื้อ ดังนั้นแล้วการจัดลำดับความสำคัญก็จะเป็น เริ่มที่กราฟก่อน แล้วก็มาที่ VA กราฟก่อนนะกราฟ VA ดู Bid Offer เสร็จแล้วก็ ticker ไว้สุดท้าย อันนี้เป็นการจัดลำดับความสำคัญที่เป็นตัวอย่างที่ยกให้เห็นภาพง่ายๆ อันนี้กดผ่านไปแล้ว 2 ข้อนะครับ กฎข้อที่ 3 ครับ เรื่องของ position sizing หรือเรียกง่ายๆว่า จำนวนเม็ดเงินที่เราซื้อ หรือว่าจำนวนเม็ดเงินกำไรขาดทุนต่อช่องต้องเท่าเดิม เราซื้อเท่าเดิม อย่างเช่นสมมติผมจะซื้อหุ้นสักตัวหนึ่งเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท ถ้าตัวนี้ผมซื้อ 10,000 บาทอาจซื้อได้100หุ้น แต่ตัวอีกตัวหนึ่ง สมมติผมต้องการซื้อ 10,000 บาท ผมอาจจะซื้อได้สักเท่าไหร่เนี่ย 3,000 หุ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือผมใช้เงิน 10,000 บาทเท่าเดิมในการซื้อแต่ละตัว หรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งครับ สมมุติว่าเราซื้อขายแบบคิดเป็นต่อช่อง อย่างเช่นผม ปัจจุบันสมมุติว่าเล่นช่องละ 10 บาท ซื้อ 1,000 หุ้น เราก็จะซื้อหุ้นตัวเนี้ย ที่ราคา 0.36 1,000 หุ้น แต่ถ้าไปซื้อตัวอื่นก็อาจจะมีการคำนวณหรือว่ารูปแบบวิธีคิดที่แตกต่างกันออกไป การที่เราซื้อเท่าเดิมไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินทั้งหมดที่เราหย่อนลงไป หรือว่าเป็นจำนวนกำไรขาดทุนต่อช่องเวลาที่มันขยับ1ติ๊ก1ติ๊กแบบนี้ครับ อันเนี้ยมันจะทำให้เราเนี่ยควบคุมสภาพจิตใจได้ดี กำไรหรือขาดทุนเราจะไม่ตื่นตระหนกมาก เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสมมติกำไรช่องละ10 บาท หุ้นขึ้นมา2ช่อง เราก็รู้แล้วว่าเรากำไรแค่20 บาท แต่ถ้าหุ้นขาดทุนไป5ช่อง เราก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยขาดทุน50 บาท เราจะไม่ต้องไปเปิดดูที่หน้า portfolio ในสตรีมมิ่งว่ามันขาดทุนเท่านี้ มันขยับขึ้นขยับลงแล้วมันจะตื่นเต้นแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้คือเรื่องของการซื้อขายเท่าเดิมนะครับ กฎข้อถัดไปครับ เรื่องของ ceiling กับ floor แต่ไม่ใช่ ceiling และ floor ของหุ้นตัวที่เราจะซื้อนะครับ แต่เป็น ceiling และ floor ของตัวเราเอง อย่างเช่นผมตั้งไว้นะว่าถ้าผมมีการ day trade ผมขาดทุน ทั้งวันผมขาดทุน 100 บาทปุ๊บ ผมจะ shutdown คอมทันที จะออกจากระบบทุกอย่าง แล้วก็ปิดคอมไปทำอย่างอื่น เพราะว่าวันนี้อาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคิดละ ในทางตรงข้ามครับ สมมุติว่าผมเนี่ยเปิดมาดันซื้อแล้วขายได้กำไรแบบฟลุกๆเลย ได้มา 800 บาท มันมากกว่าที่ผมคาดการไว้มากๆ ผมอาจจะตั้งเป้าไว้วันหนึ่ง500 บาท แต่ผมดันได้มา 800 บาท แบบนี้ผมก็ปิดคอมเช่นเดียวกัน เลิกเทรด เพราะถือว่าได้กำไรมากกว่าปกติกว่าสิ่งที่เคยได้รับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันสูญเสียไป เราก็ปิดหนีซะเลย ได้แล้วเราก็หนีครับ ไม่มีใครว่าอะไรเราอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวเลขพวกนี้เราสามารถควบคุมได้ สามารถจัดระเบียบได้ ขาดทุนวันละไม่เกิน 1,000 แต่ได้กำไรขอ 5,000 ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับ เราสามารถควบคุมตัวเลขตรงนี้ได้ มันเหมือนกับว่าถ้าจำนวนกำไรหรือว่าขาดทุนต่อวันของเราเนี่ยมาถึง ceiling กับ floor ของตัวเราเองเนี่ย เราก็จะหยุดทุกอย่าง แล้วไปทำอย่างอื่น หรือว่าเป็นการเตรียมหุ้นเพื่อเทรดวันต่อไป เป็นการนั่งดูเพลินๆ log out ออกจากสตรีมมิ่งก่อน ไม่ซื้อไม่ขายแล้ว แต่ว่าเราสามารถเฝ้าดู เราสามารถมองตลาดต่อไปได้ อะไรลักษณะประมาณนี้ กฎข้อที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ กฎข้อสุดท้ายครับที่อยากจะแนะนำก็คือเรื่องของบันทึกการเทรดและการทบทวนหลังจบวัน สมมติว่าวันนี้เราซื้อขายไปทั้งหมด 2 ไม้ ซื้อขายซื้อขาย เราลองมาดูครับว่าหลังจบวัน เราได้กำไรหรือว่าขาดทุนเพราะอะไร สมมุติว่าเราได้กำไร เพราะว่าเราเนี่ยซื้อขายเป็นไปตามแผน และเราเลือกหุ้นมาค่อนข้างจะถูกเลย เพราะฉะนั้นแล้วก็ทำซ้ำครับ อันไหนที่ดีหาวิธีทำซ้ำก็คือเลือกหุ้นทรงเดิมๆทรงแบบนี้แหละ เพราะว่าเราซื้อขายเราได้กำไรมา 3 วันติดแล้ว อีกมุมหนึ่งครับ ถ้าสมมติว่าดูบันทึกการเทรดแล้ว อ้าว ขาดทุนอีกแล้ว ซึ่งการขาดทุนเนี่ยเป็นการขาดทุนที่เราเนี่ยดันโลภได้กำไรมาแล้ว 10 ช่องดันไม่ขาย พอหุ้นลงมาติดลบ 2 ช่องขายทิ้งอะไรเงี้ย มันทำให้เราเสียโอกาสในการทำกำไร เราก็ต้องมาดู อ๋อ โอเค นี่คือข้อผิดพลาดของเรา ครั้งหน้าไม่ควรจะทำอีก อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกการเทรดแล้วก็ทบทวนหลังจบวัน ซึ่งการบันทึกการเทรดเนี่ยเราสามารถบันทึกได้นะว่าโอเคเราซื้อตรงนี้ ซื้อที่กี่พันหุ้น ขายตรงนั้นที่กี่ล้านหุ้น เราขาดทุนกี่บาท ได้กำไรกี่ช่อง เหตุผลในการซื้อเพราะอะไร เหตุผลในการขายเพราะอะไร เราสามารถบันทึกได้หรือว่าทำลง Excel ง่ายๆก็ได้ หรือว่าบางคนถนัดจดปากกาดินสอในสมุดก็ว่ากันไปนะครับ ตามความถนัดของแต่ละบุคคลเลย แล้วก็แถมให้อีกนิดนึงครับ ตัวชี้วัดนะว่าเราควบคุมอารมณ์ได้ดีหรือยัง ก็คือเรื่องของความโลภกับความกลัว เอาความโลภก่อนนะ สมมตินะว่าเราได้กำไรเยอะๆ แล้วเราโลภอยากได้อีก อยากได้อีกเรื่อยๆ โดยที่แบบว่าขึ้นอีก อยากได้อีก อยากได้อีกเรื่อยๆ โดยไม่มีที่สิ้นสุด โดยไม่รู้ว่ากำไรรอบนี้เราจะขายตรงไหน อันนี้มีความสุ่มเสี่ยงแล้วว่าน่ากลัว เช่นเดียวกันครับกับพวกความกลัว อย่างเช่นหุ้นมันขึ้นมา3ช่อง เรากลัวว่าหุ้นตัวนี้จะลง เราขายทิ้งเลย สุดท้ายราคาไปครับ บวก 20 ช่อง 30 ช่อง เราก็เสียโอกาสตรงนี้ คือเอาง่ายครับ ถ้าใครมีความกลัวความโลภหรือว่าความอยากได้อะไรพวกนี้ ความดีใจอ่ะ ถ้ามันมีน้อยเมื่อไหร่ แสดงว่าเราเนี่ยควบคุมอารมณ์ได้ค่อนข้างดีละ มาตรงนี้ครับ ลองถามย้อนกลับไปที่ตัวเองนะว่าเราเนี่ยควบคุมอารมณ์ในการเดย์เทรดในการเก็งกำไรได้ดีแค่ไหน ยิ่งควบคุมได้ดีเท่าไหร่ โอกาสที่พอร์ตจะเติบโตก็ยิ่งมีมากเท่านั้น โอเคครับ ทิ้งท้ายของวันนี้นะครับ ใครอยากเปิดพอร์ตเรียนคอร์สเดย์เทรดออนไลน์ หรือว่าอยากเข้ากลุ่ม Open Chat ฟรีๆนะครับ ก็ดูรายละเอียดที่อยู่ใต้คลิปได้นะครับ กดเข้าได้เลยนะครับ คลิปวันนี้เอากฎระเบียบนะครับในการเดย์เทรดมาฝากมีหลายข้อเลย ลองนำไปปรับใช้นะครับ ได้ผลหรือไม่ได้ผลยังไง ลองมาแชร์ ลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมถึงกด Subscribe ช่อง Peddy Trader ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ